คนมีจ้าง ใจเงินสลุยสลายก็เลยขายจ้างมาชื่อนา
คุณลุงสมศรี ศิริมังคลากุล หนึ่งในปราชญ์ชุมชนที่ผันชีวิตจากอดีตคนเลี้ยงช้าง สู่การทำไร่นาสวนผสมแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ชื่อนาก็ล่มแปลงสวน ปลูกลำไยปลูก ไม้ผลต่างๆแล้วก็เลยชื่อขยับขยายมาแถม เลยปลูกเพิ่มแถม เลยมาทำไอ้พืชผักสวนครัวต่อ เพราะอะไรได้มันได้ตึงวัน เขาก็ย่าม เนี่ยไปตึงวันขายตึงวันไปในนั้นกุ้มกินไป
ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ ลุงสมศรีก็ได้นำแนวพระราชดำริมาใช้ จนประสบความสำเร็จในครอบครัว และลุงสมศรีก็ได้นำไปบอกต่อให้กับคนในชุมชน เพื่อนำไปใช้ในการทำการเกษตรต่อไป
แรงบันดาลใจที่ว่าเนี่ยพืชผักสวนครัวอย่างมูนี่ก็ เพราะว่ารายได้มันส่งให้ลูกเรียนหนังสือตอนนั้น ปีนี้ธกสตัวเองนะ พ่อหาเงินส่งธกสอย่างมา ถึง ปัจจุบันแล้วก็บริกเนี่ยผักสวนครัวสวนข้าวโพดเนี่ยยังไปตามภาษาไรนะสวนผสม แล้วก็ มันต้องเนี่ยทุกอย่าง ปลูกมะนาวมะเขือพริกข้าวโพดผักกาด ผักละอย่างนี้ก็ขายมันได้ขายถึงวันนี่แน่เพราะว่าเออ มันก็จะ กลุ่มนี้กลุ่มศิลป์ไปจากนั้นมาก็หมู่รัฐหรือนักศึกษาราชมงคลมาศึกษาดูงานทำโครงงานส่ง อาจารย์อย่างละเปิ่นกัน บอดีกสจังหวัดเปิ่นหูข่าวอย่างปกติตามมาเลยตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ จากศูนย์เรียนรู้มาก็ ปีห้าหนึ่งเปิ่นก็ ไอ้ตั้งเป็นศูนย์ปราชญ์ชาวบ้าน เต้าถึงปัจจุบัน
ลุงสมศรีได้จัดการอบรมร่วมกับเกษตรจังหวัด คนในชุมชนที่เคยอบรมไปแล้ว ได้นำทฤษฎีไปปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จ และเวลาทราบข่าวว่าทางศูนย์จะมีการจัดการอบรม ก็จะมีผู้สนใจเข้ามาร่วมกันเป็นจำนวนมาก
เคยมาอบรมนี่เนาะมาสามสามครั้งแล้วเจ้า เจ้าก็ไปปลูก มะนาวก็ได้ขายดี หวานผักกาด ปลูกข้าวโพดเจ้า เพิ่นก็สอนอบรมจะดีเจ้าได้ความรู้เยอะ ปุ๋ยก็เพิ่นก็สอนแล้วก็เคยได้เอาไปใช้ก็ดีเจ้า
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้จนประสบผลสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน และลุงสมศรีก็ได้เป็นผู้นำเผยแพร่เกษตรทฤษฎีใหม่ในการทำไร่นาสวนผสม ให้คนในชุมชนได้นำไปใช้ในชีวิตและประสบผลสำเร็จแบบพอเพียง